ในช่องแม่โจ้พากินพาเที่ยวมาทำ กล้วยบวชชีเด้อค่ะเด้ออันนี้กล้วยต้มเด้อค่ะต้องต้มก่อนเนาะค่ะเพื่อลดความฝาดนะ เพื่อลดความฝาดของเขาเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องต้มก่อนค่ะให้สีเหลืองสวยงาม ค่ะต้มแล้วเราก็เอา ใส่ในน้ำใบเตยกะทิเลยเด้อค่ะมีกะทิเนาะ มีกะทิใบเตย แล้วก็ น้ำตาลนะ นี่ค่ะ เพราะว่าแม่ปรุงไว้แล้วเนาะเราก็ชิมเบิ่งเด้อค่ะความต้องการ ความหวานความมันแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ ก็พริกสักนิดหน่อย ทีนี้ จั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องการที่เราต้มกล้วยก่อนนี่ก็คือเอาความฝาดของเขาออกเด้อค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเด้อค่ะเราต้มกล้วยก่อนเนาะ ใส่เกลือแล้วเราก็มาปอกพอเราปอกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเอาชิ้นตามที่เราต้องการเลยเนาะค่ะ เราก็ปรุงก็คือเอากะทิลงน้ำตาลแล้วก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมเนาะ ค่ะเราก็ปรุงเอาตามความหวานเรามักเห็นบ่ค่ะ กล้วยจะสวยตอนเราต้มเราต้องใส่เกลือนะพี่น้องนะ นี่ค่ะ กล้วยจะสวยบ่ฝาดเนาะค่ะเนาะสีจะสวยเป็นธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ต้มอีกนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะก็คือได้ก็คือง่ายๆเนาะค่ะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เราจะชิมกันเด้อค่ะนี่ค่ะใบเตยหอมๆเนาะค่ะเนาะใบเตยปลูกเองหอมๆธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ชิมก่อน ผ่านค่ะอร่อย มาเด้อไผอยากค่ะ แกงบวชกล้วยบวชชีเด้อค่ะเป็นกล้วยบวชชีเนาะพี่น้องเนาะสูตรบ้านๆแม่โจ้ทำเองเด้อค่ะเด้อ ใครอยากกินกล้วยบวชชีอร่อยอร่อยกับแม่โจ้มาเด้อจ้า ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปกล้วยบวชชีเด้อค่ะอาหาร เป็นอาหารหวานเนาะค่ะเนาะเป็นของหวานทำเองกินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะใครอยากนำแม่ กล้วยบวชชีค่ะคลิปนี้แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะคลิปกล้วยบวชชี ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขทุกคนเจริญนะคะที่ได้ติดตามแม่โดยดีมาตลอดทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อค่ะให้พี่น้องเฮงๆรวยๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ